สวัสดีครับ ภายในงาน Motor Expo ปีนี้นะครับ ทาง Subaru ก็มีรถยนต์ไฮไลท์ทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ ที่เรานำมาจัดแสดงนะครับ เริ่มจากคันแรกเลยนะครับ ที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ รถยนต์ Subaru Forester นะครับ รถยนต์ เอส ยู วี ที่ขายดีที่สุดของ Subaru ในปัจจุบันนะครับ รถยนต์ Subaru Forester เนี่ยมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยมากกว่า หนึ่งร้อย รายการนะครับ แน่นอนครับ ระบบความปลอดภัยที่เป็นไฮไลท์ของ Subaru Forester เนี่ยก็คือระบบ EyeSight นะครับ ระบบช่วยเหลือความปลอดภัยที่ทำงานด้วยกล้อง สอง ตัวในการประมวลผลให้การทำงานแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ นอกเหนือจากรถยนต์ครอบครัวอย่าง รถยนต์ Subaru Forester แล้วนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ รถยนต์ crossover ที่ขายดีที่สุดรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับของ Subaru เนี่ยก็คือรถยนต์ Subaru เอ็กซ์ วี นะครับ ในงานปีนี้เองนะครับก็ถือว่าเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าทาง Subaru เนี่ยมีการเปิดนะครับตัวอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษสำหรับตัวของ Subaru เอ็กซ์ วี นะครับ อันนั้นก็คือเบาะ แอล เอส ดี นะครับ ท่านผู้ชมผู้บริโภคเนี่ยสามารถที่จะตกแต่งตัว Subaru เอ็กซ์ วี เนี่ยโดยการเปลี่ยนเบาะภายในได้นะครับ แล้วรุ่นที่ สาม ของเราครับ Subaru ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ นะครับ รถยนต์สปอร์ตที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ รวมถึงสามารถที่จะพร้อมลงสนามแข่งได้เลยนะครับ อันนี้เป็น สาม รถยนต์ไฮไลท์ที่เราจัดแสดงภายในงาน Expo ปีนี้ Subaru เรามีแคมเปญพิเศษที่เราเรียกว่า You Drive I Pay นะครับ คุณขับไปเราจ่ายให้เอง เราจ่ายอะไรให้ครับ อย่างที่ หนึ่ง เรื่องของอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับ อย่างที่ สอง เรื่องของประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ อย่างที่ สาม บำรุงรักษานะครับ ทาง Subaru จ่ายให้นะครับ คุณขับไปได้เลย แน่นอนครับ อย่างที่ สี่ รถยนต์ใช้พลังงาน ดังนั้นเรามีคูปองน้ำมันจ่ายให้ด้วยนะครับ You Drive I Pay คุณขับไปเราจ่ายให้เองนะครับ ก็เรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับมาเยี่ยมชมรถยนต์ Subaru ภายในงาน Motor Expo ในในครั้งนี้นะครับ หรือสามารถที่จะไปเยี่ยมชม แล้วก็ไปทดลองขับรถยนต์ Subaru ได้ที่โชว์รูม Subaru ใกล้บ้านครับผม สำหรับกิจกรรมทดสอบของรถยนต์ Subaru นะครับในปีนี้เนี่ยเราก็ได้มีกิจกรรมทดสอบนะครับมีการจำลองสถานการณ์ต่างๆนะครับเพื่อให้เห็นความสามารถในการใช้งานรถยนต์ Subaru นะครับแน่นอนว่ารถยนต์ Subaru เนี่ยเรามีจุดเด่นนะครับหลักๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของเครื่องยนต์บ็อกเซอร์นะครับเครื่องยนต์บ็อกเซอร์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ศูนย์ถ่วงต่ำนะครับทำให้เวลาที่เราขับขี่ในสภาพภูมิถนนนะครับที่ เราเรียกเป็นทุรกันดารนะครับ การทรงตัวของรถยนต์ Subaru เนี่ยจะดีกว่านะครับ อย่างที่สองนะครับเรื่องของระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อตลอดเวลานะครับแบบสมมาตร Symmetrical All Wheel Drive นะครับในกิจกรรมทดสอบที่เป็น station ที่จำลองเรื่องของพื้นที่ลื่นนะครับเราก็จะได้เห็นเลยว่าการทำงานของระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อตลอดเวลาเนี่ยมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับและส่วนที่สามนะครับโครงสร้างรถยนต์รถยนต์ Subaru รุ่นใหม่เนี่ยก็คือโครงสร้างของเราเนี่ยเราเรียกว่าเป็น Subaru Global Platform นะครับในสนามทดสอบเองเนี่ยจะมีจะมีลานเราเรียกว่าเป็นเหมือนกับเนินสลับนะครับให้เห็นว่าความแข็งแกร่งของโครงสร้างนะครับมีผลต่อการขับขี่ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถที่จะควบคุมรถยนต์นะครับ Subaru นะครับในเส้นทางต่างๆได้อย่างมั่นใจนะครับอันนี้มันเกิดจากสามองค์ประกอบหลักแน่นอนในสามทดสอบเองเนี่ยยังมีเรื่องของการขึ้นเนินและลงเนินนะครับในการขึ้นลงเนินทดสอบนะครับทาง Subaru เองเนี่ยเรามีระบบ X Mode ระบบ X Mode จะช่วยในการประมวลผลเครื่องยนต์เกียร์และเบรกให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับเราจะเห็นการทำงานนะครับตอนที่เราเตรียมที่จะขึ้นเนินนะครับระบบก็จะส่งกำลังมากขึ้นด้วยแรงบิดที่ดีขึ้นใช้เกียร์ที่ต่ำลงนะครับในขณะที่เราลงเนินนะครับระบบก็จะหน่วงกำลังไม่ให้เปลี่ยนเกียร์เร็วจนเกินไปพร้อมกับนะครับปรับความเร็วในการลงให้เหมาะสมนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็เวลาที่ผู้บริโภคเนี่ยนำรถยนต์ไปใช้ในกิจกรรมต่างๆสนามทดสอบนี้นะครับจะทำให้เราเห็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับเทคโนโลยีเฉพาะของรถยนต์ Subaru นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์บ็อกเซอร์จุดศูนย์ถ่วงต่ำดีอย่างไรต่อการขับขี่นะครับระบบ Symmetrical All Wheel Drive การที่รถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลานะครับให้ประโยชน์อย่างไรนะครับเรื่องของโครงสร้าง Subaru Global Platform โครงสร้างที่แข็งแรงนั้นมีประโยชน์อย่างไรกับผู้ขับขี่และแน่นอนครับระบบ X Mode ระบบช่วยเหลือและประมวลผลต่างๆนะครับตรงนี้ทั้งสี่องค์ประกอบเนี่ยเป็นเอกลักษณ์และเป็นเทคโนโลยีเฉพาะสำหรับรถยนต์ Subaru ครับผม